ต้องจัดการจากเบาไปหาหนัก ถ้าเราจะจัดการกัมพูชานะเราสามารถจัดการได้ด้วยการปิดด่าน การทำลายทางเศรษฐกิจคือการทำสงครามชนิดหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าทหารไทยนะปิดด่านไว้ ปิดด่านชายแดนเลยไล่มาเลยครับพุละตั้งแต่กาบเชิงช่องจอมด้านช่องบก ด้านอย่างต่างๆนานาไล่มาจนพุนสุดจังหวัดตราดนะ ปิดด่านทั้งหมดเลยนะ กัมพูชาหมดลมหายใจก่อนเรา พี่น้องครับ พี่น้องต้องคิดเอานะถ้าไม่ต้องการให้ทหารยิงกันถ้าไม่ต้องการเสียเลือดเนื้อ ไม่ว่าจะฝ่ายไหนบาดเจ็บล้มตายนะมันก็เป็นคนเหมือนกันนี่แหละนะครับต่อให้เป็นทหารเขาเขาก็ไม่รู้มีเมียเหมือนเรานี่แหละนะครับมันไม่ควรมีใครตายเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใช้มาตรการทางเศรษฐกิจได้ก็ควรทำ ซึ่งทหารของเราในกองทัพภาคที่สองเขาใช้แล้วแม่ทัพภาคสองของเรานะบอกเลยว่าถ้ากัมพูชาไม่ถอยออกไปเราจะให้ปิดด่าน ถ้าปิดด่านมันค้าขายไม่ได้ภายในกัมพูชาน่ะ จะเกิดปัญหาวุ่นวายทันที อันนี้ต้องพูดข้อเท็จจริงครับเพราะสินค้าต่างๆนานาของกัมพูชาน่ะเอาไปจากเราเขาผลิตเองไม่ได้ครับกัมพูชาน่ะเขาซื้อจากเข้าไปเหมือด เพราะฉะนั้นถ้าปิดกั้นชึบเมื่อไหร่นะกัมพูชาตุยอย่างเดียวถ้าตัดไปปุ๊บเศรษฐกิจกัมพูชาเป็นอัมพาตทันที ถ้าปิดด่านถึงเดือนน่ะคาดว่าข้างในกัมพูชาจะเกิดจลาจล อันนี้เรื่องจริงนะพี่น้องครับ ปิดด่านไม่ให้สินค้าอะไรเข้าไปกัมพูชาหาอะไรไม่ได้ข้างในจะเกิดการจลาจลคนจะออกมาปล้นสะดม ประชาชนคนกัมพูชานั่นแหละจะลากอาวุธออกมาจัดการฆ่ากันเองเกลี้ยงจบข่าวเขาจะจัดการมุนปุ้ยอำนาจรัฐจะล่มสลาย และประเทศไทยสามารถซ้ำเข้าไปด้วยการตัดระบบสื่อสารของกัมพูชานะอันนี้ตำราว่าผมไม่ได้ว่าเอาเองเนี่ย นะครับ เราสามารถซ้ำลงไปด้วยการตัดอำนาจสื่อสารคืออะไรครับคือระบบอินเทอร์เน็ตระบบโทรศัพท์ต่างๆนานาของกัมพูชาใช้บริการของเรา เพราะฉะนั้นเราสามารถจัดการได้ง่ายส่งหน่วยทหารไปเข้าไปบริษัท เอ ไอ เอส ของคุณอุ๋งอิงหรือไง บริษัทไหนบ้างเข้าไประบบไหนคัดเอามันอยู่ไหนสับลงตื้มนะครับเฮ็ดคือเข้าปิดไฟฟ้าส่งไปพม่านะพี่น้องครับเห็นไหมครับปิดตื้มเข้าไปในกัมพูชาจะไม่สามารถใช้โทรศัพท์มือถือได้ใช้อินเทอร์เน็ตอะไรไม่ได้ ความวุ่นวายเกิดทันทีครับพี่น้องครับไม่ต้องยิ่งไผ่สักนัดครับเห็นไหมครับข้างในเขาจัดการฆ่ากันตายเกลี้ยง ปิดประตูแล้วตัดเน็ตครับปล่อยให้คนอดข้าวแล้วปิดไฟอ่ะข้างในบึ้มทันที มีปัญหาแน่นอน แล้วก็เป็นไปได้ว่ากัมพูชาก็จะบ้าเลือดขึ้นมานะครับฮุนมาเน็ตก็จะบ้าเลือดทันทีถ้าเราตัดดาปิดด่านเกิน สองสัปดาห์เนี่ยน่าจะฮุนมาเน็ตน่าจะยิงตั้งแต่สัปดาห์แรกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนี่สิ่งสำคัญที่เราต้องจัดการเลยเมื่อปิดด่านได้ไม่เกินเจ็ดวันน่ะนะครับพร้อมกันกับก่อนปิดด่านเนี่ยปิดโทรศัพท์แม่งเลยนะครับปิดโทรศัพท์ปิดอินเทอร์เน็ตทั้งหมดเลยข้างในวุ่นวายนะครับท่านฮุนมาเน็ตจะสั่งลูกน้องยิงเนี่ยต้องส่งกันขับรถไปบอกอะนะ ต่างๆนานาคาดว่าน้ำมันในกัมพูชาเนี่ยก็ได้จากเราไปนะครับถ้าไม่ขายน้ำมันด้วยยิ่งหนักนะ ถ้าสมมติว่าปุ๊บเพื่อป้องกันไม่ให้กัมพูชาจะมายิงอะไรต่างๆนานาเนี่ยเรามีสิ่งที่เราเหนือกว่ากัมพูชามากๆเนี่ยคือเครื่องบิน เพราะฉะนั้นถ้าปิดด่านได้เจ็ดวันนะ เอฟ สิบหก เอฟ ห้า กริปเป้นของเราทุกฐานบินไล่มาตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลามขึ้นไปจนถึงเชียงใหม่เรามีฐานบินทั้งหมดนะ บินไปบอมแม่งให้หมดแต่อย่าบอมพลเรือนบอมหน่วยทหารหน่วยบัญชาการ เรามี จี พี เอส เราล็อกสัญญาณได้เรารู้กระทั่งเบอร์โทรศัพท์ของระดับผู้บัญชาการ จัดการระดับนายพัน up เข้าไป เอฟ สิบหก กริปเป้นต่างๆนานาบอมฐานศูนย์บัญชาการน่ะตรงไหนที่เป็น command center bomb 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 เอาให้อัมพาต พอบอมเสร็จเรียบร้อยแล้วในระดับบุคคลเนี่ยระดับนายพันขึ้นไปน่ะใช้โดรนสังหารไล่เป็นรายบุคคล เอาไม่ให้เหลือนายพันกับนายพลเกลี้ยง นะ จบข่าวเลยนะครับ มันจะจบข่าวแล้วก็ปิดเกมเร็วไม่เกินสองสัปดาห์น่ะนะ หลังจากนั้นน่ะให้เขาสถาปนาขึ้นเอง นะครับนี่แผนที่กัมพูชานะ ต้องบอกนะว่ากัมพูชาเนี่ยไม่มีเอกภาพภายใน วิธีทำลายศัตรูเนี่ย ตัดระบบการสื่อสารปิดหูปิดตาทำให้มันตาบอดหูหนวกทำให้มันหิวข้าวทำให้มันคลั่งขึ้นมาไม่สามารถต่อสู้ได้แล้วข้างในเขาจะจัดการกันเอง ในกัมพูชาน่ะกำลังทางทหารน่ะแบ่งกันเป็นสองฝ่ายครับกัมพูชาเหนือกับกัมพูชาใต้ ภาคเหนือของกัมพูชากับภาคเหนือกับภาคใต้ภาคเหนือของเขาได้แก่อุดรมีชัยพระวิหารเสียมราชบันทายมีชัยพระตะบองไพลินเห็นไหมครับ นี่คือภาคเหนือของกัมพูชาและต้องบอกว่าในกองทัพกัมพูชาก็ไม่ได้มีเอกภาพ กองทัพกัมพูชาแบ่งเป็นฝ่ายเหนือกับฝ่ายใต้ภาคเหนือพวกจังหวัดพวกนี้ นี่คืออยู่ในมือของฮุนมาเน็ต นะครับ ส่วนกัมพูชาทางตอนใต้พี่น้องสังเกตไหมว่าทางตอนใต้เนี่ยแถวตราดแถวจันทบุรีเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหากับพวกเรา เพราะอะไรครับเพราะในกัมพูชามันมีทหารอีกฝ่ายหนึ่งเขาเรียกว่าตระกูลเตียท่านเตียบัน ท่านเตียบันก็เป็นนายทหารใหญ่คู่กันมากับฮุนเซนนั่นแหละแล้วเขาคุมกำลังทางทิศใต้ของกัมพูชา นะ เพราะฉะนั้นเราไม่ทหารเราอย่าไปบอมอะไรกับกัมพูชาทางใต้บอมทางเหนือนะนะครับจัดการทางเหนือหลังจากนั้น ในกัมพูชาจะยึดอำนาจกันเอง ทางเตียบันเขาก็ไม่ได้พอใจหรอกฮุนเซนปกครองเขาอยู่เนี่ย เขาก็ไม่ได้พอใจครับทำให้พวกฮุนพวกกัมพูชาทางตอนเหนือเป็นอัมพาตระบบคอมมานด์พังทลายไปพวกกองตอนใต้ยึดกันเอง จบข่าวเราไม่ต้องเสียทหารสักรายพวกตอนใต้ยึดกันเอง แล้วในทางการเมืองของกัมพูชาก็อย่าคิดว่าเขาเป็นเอกภาพ ไม่กี่เดือนก่อนหน้านี้พี่น้องคงจำได้สสกัมพูชาเข้ามาเที่ยวที่ประเทศเราครับปรากฏว่ากัมพูชาส่งมือปืนมายิงอ่ะยิงอยู่วัดบวรเราอีกต่างหาก พี่น้องจำได้ไหมนั่นเป็นสสฝ่ายค้านกัมพูชา เพราะฉะนั้นถ้าล้มรัฐบาลฮุนเซนได้สมรังสีหรือใครต่อใครนะพร้อมที่จะขึ้นมาเทคโอเวอร์ นี่คือวิธีสู้นะอันนี้ผมไม่ได้ว่านะตำราเขาว่านะผมไม่มีความรู้ทางการทหารหรอกตำราเขาว่า ว่าถ้าจะจัดการเนี่ยมันก็ต้องเอาให้เกลี้ยง เป็นหอกข้างแคร่อยู่มาแบบนี้ตลอดมา มัน มันจะอยู่ยังไงครับสมัยหน้าขึ้นมาอีกสมัยหน้าถ้าไอ้พันทองแท้ขึ้นมาเป็นล่ะถ้าสมัยหน้าไอ้พิธาขึ้นมาเป็นใหม่มันก็จะกลับมาอีกตัว ก็จะมาหาเรื่องมา กันแกล้งกันอยู่นี่ก็วุ่นวายบ่จบบ่สิ้นนะครับทหารกัมพูชาที่เขาบ่ได้มีปัญหาอย่างกับเฮาเขาบ่ได้อยากทะเลาะอย่างกับเฮาก็ต้องเดือดร้อนบาดเจ็บล้มตายทั้งทหารไทยทั้งทหารกัมพูชา เพราะฉะนั้นน่ะถ้าจะกระทบกันน่ะจัดการมันซะเอาให้เกลี้ยงเลยล้มตระกูลฮุนนี่แหละ ด้วยขั้นตอนเหล่านี้น่ะจบเลย นะ สามารถจบได้เลยหลังจากนั้นกัมพูชาจะเป็นมิตรที่ดีกับเรา สถาปนาความสัมพันธ์กันใหม่ไม่เป็นไรครับผู้นำเกิดมาก็ตายได้ผู้นำคนใหม่ขึ้นมาก็จับมือกันใหม่ เห็นไหมครับศัตรูภายนอกก็จะหายไป ถ้าจะทำก็ต้องทำนะอย่าครึ่งครึ่งกลาง